ครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวพระธาตุหนองสามหมื่นครับพี่น้อง พระธาตุหนองสามหมื่นนะครับ ตำบลบ้านแก้งอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องนะครับ พี่น้องที่อยากมา กราบมาไหว้พระธาตุหนองสามหมื่นก็เดินทาง มาได้ครับพี่น้องนะครับ เป็นถนน นะครับเส้นออกจาก อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิมาทางอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง นะครับพอมาถึงบ้านหนองสองห้องให้พี่น้องเลี้ยวเลี้ยวซ้ายมาครับพี่น้อง นะครับ ประมาณ นะครับ เก้ากิโลเมตรแบบพี่น้องก็จะเห็นนะครับทางเข้านะครับ เขียนว่าพระธาตุ หนองสามหมื่นครับพี่น้องก่อนก่อนถึงทางแยกเลี้ยวซ้ายก็จะเห็น สถานีตำรวจตำบลบ้านแก้งครับพี่น้องนะครับ เข้ามาอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับพี่น้องถนนลาดยางครับพี่น้องก็ที่ฮอด นะครับ พระธาตุหนองสามหมื่นครับพี่น้องพระธาตุหนองสามหมื่น มีลักษณะเป็นเจดีย์ ย่อมุมไม้สิบสองครับพี่น้อง ตั้งอยู่บนฐาน นะครับเขียวครับพี่น้อง นะครับ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ความกว้างประมาณ สามสิบสองจุดเจ็ด เมตรนะครับ สูงนะครับ ถึงยอดนะครับประมาณ สี่สิบห้า เมตรนะครับ หรือฐานเขียงนะครับ เป็นฐานบัวคว่ำ บัวหงายรองรับองค์ เรือนธาตุครับพี่น้องมีซุ้มทั้งสี่ทิศ ประดิษฐานพระพุทธรูปปางถวายเนตร และปางเปิดโลกครับพี่น้องภายในองค์พระธาตุสันนิษฐานว่า บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะครับ จากลักษณะสถาปัตยกรรมขององค์พระธาตุ กำหนดอายุอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ครับพี่น้องได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็น โบราณสถาน สำหรับชาตินะฮะและกำหนดขอบเขตโบราณสถาน นะครับ ในราชกิจจานุเบกษานะครับพี่น้องนะครับ ลงวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ พื้นที่ จำนวน ห้า ไร่ สาม งานครับพี่น้องนะครับ นะครับ ห้า ไร่ สาม งาน นะครับ พระธาตุหนองสามหมื่นมีลักษณะเป็นเจดีย์ ย่อมุมไม้ สิบสอง ครับพี่น้องนะครับ มี เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ความกว้างประมาณ สามสิบสองจุดเจ็ด เมตรครับพี่น้อง ความสูงอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสาม เมตรนะครับ ฐานบัวคว่ำบัวหงายครับพี่น้องนะครับ มีซุ้มทั้งสี่ทิศ ประดิษฐานพุทธรูปปางถวายเนตร และปางเปิดโลกนะครับ ภายใน องค์พระธาตุสันนิษฐานว่าบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพุทธเจ้าครับพี่น้องนะครับ นะครับ นี่เป็น เข้าใจว่าสร้างในช่วงนะครับ ปลายกรุงศรีอยุธยาครับพี่น้องปลายกรุงศรีอยุธยานะครับ ก็คือช่วงพศสองพัน หนึ่งร้อยนะครับ ถึงพศสองพันสองร้อยครับพี่น้องนะครับ ศิลปะนี้นะครับก็ คาดเอาไว้ว่าน่าจะเป็นศิลปะนะครับ ล้านช้างครับพี่น้องนะครับ สมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะครับ พี่น้องนะครับ พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชซึ่ง นะครับ ถ้าเกิดพูดถึงความ นะครับ อาณาจักรโบราณนี่ก็ถ้าเกิดเป็นทั้งภาคอีสานนะครับ ก็จุดศูนย์กลางสมัยก่อน อาณาจักรโคตบูรณ์ก็อยู่ที่นครพนมแล้วครับพี่น้องนะครับ ช่วงหลังก็ นะครับได้ เสื่อม นะครับ ได้เสื่อมสภาพลงกันย้ายเข้ามาอยู่สกลนคร นะครับริมบึงหนองหานในปัจจุบันครับพี่น้องนะครับ เสร็จแล้วอาณาจักรโบราณนะครับ อีกอาณาจักรหนึ่งก็คือนะครับ อาณาจักร สมัยทวารวดีครับพี่น้องอยู่ในช่วง นะครับ พุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบแปดนะพี่น้องนะครับ ลักษณะสถาปัตยกรรมของ นะครับ สมัยทวารวดีก็คือลักษณะสถาปัตยกรรมที่เป็นลักษณะของ พระพุทธรูปหินทรายนะพี่น้องนะครับ พุทธรูปหินทราย แล้วก็ใบเสมานะครับ หินทรายครับพี่น้องสมัยทวารวดีสมัย นะครับ พุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบแปด ครับพี่น้องนะครับ ก็อยู่ในช่วงใกล้เคียงกับ นะครับ ความรุ่งเรืองของอาณาจักรขอมนะครับ พี่น้องที่นะครับที่มีการสร้าง นะครับ ศิลปกรรมของขอมเป็นลักษณะของศิลาแลงนะพี่น้องศิลาแลงก็คือ มีการสร้างลักษณะเทวาลัยหรือปราสาทหินต่างๆ สมัยขอมก็ อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสองนะพี่น้องถึง สิบแปด ครับพี่น้องแล้วก็เสื่อมสภาพลง แล้วก็กรุง นะครับสุโขทัยอยุธยาก็เรืองอำนาจขึ้นมานะครับ พี่น้องนะครับ นะครับ ส่วนมากแถวบ้านเฮาที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับอำเภอภูเขียว หรือชัยภูมินะพี่น้องศิลปะของ นะครับ ปราสาทหรือพระธาตุต่างๆนะจะเป็นศิลปะ สมัยล้านช้างนะครับ พี่น้องนะครับ ลาน ลานช้างนะครับ นะครับลานช้างนะครับ ช่วงหลัง นะครับ กรุงศรีอยุธยานะครับ มีอำนาจ ขึ้นมานะครับนะครับ ก็เข้าไป นะครับ ยึดครองนะครับ พื้นที่ในส่วนของ อาณาจักรล้านล้านช้างครับพี่น้องนะครับ ก็ได้เสื่อมอำนาจลงนะครับพี่น้องนะครับ ตอนสมัยพระเจ้าตากสินนะครับพศ สองพันสามร้อยสิบนะครับถึงสองพันสามร้อยสิบห้า นะครับก็มีการนะครับ ไปตีเมืองขึ้นอาณาจักรต่างๆครับพี่น้องนะครับช่วงสมัย กรุงรัตนโกสินทร์นะครับ พระพุทธเลิศ นะครับรัชกาลที่หนึ่งนะครับพี่น้องนะครับ ก็ได้ทำสงครามนะครับกับอาณาจักร นะครับ ต่างๆครับพี่น้องทั้งเหนือนะครับ ทั้งตอนเหนือก็เป็นอาณาจักรล้านนาครับพี่น้องนะครับมาจากล้านนาที่มีศูนย์กลางอยู่ที่เชียงใหม่ครับพี่น้องนะครับ ทางด้านตะวันออกก็ อาณาจักรล้านช้างนะครับพี่น้องนะครับ นะครับช่วงสมัยต้นกรุงศรีอยุธยาก็มีการทำสงครามยึดครอง นะครับ อาณาจักรล้านล้านช้าง จัดนะครับซึ่งแบ่งออกเป็นสามส่วนนะพี่น้องนะครับส่วนที่หนึ่งก็พูดละพี่น้อง หลวงพระบางครับพี่น้องแล้วก็มานะครับ มาเวียงจันทร์ติดลำน้ำโขงครับพี่น้องนะครับเวียงจันทร์อยู่เทิงเขาครับพี่น้อง นะครับนะครับนะครับ หลวงพระบางอยู่เทิงเขานะครับส่วน นะครับเวียงจันทร์นี่อยู่ติดแม่น้ำโขงครับพี่น้องตรงข้ามกับ อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ จังหวัดหนองคายครับพี่น้อง แล้วก็ ทางลาวทางลาวใต้ครับพี่น้องนะครับ ทางลาวใต้นะครับ ติดกับจังหวัดอุบลนะครับพี่น้องนะครับ ศิลปะของพระธาตุหนองสามหมื่นนะครับก็ นะครับ มีการผสมผสานกันระหว่างนี่แหละพี่น้องศิลปะล้านนากับล้านช้างครับพี่น้องนะครับลักษณะ แล้วก็กรุงของกรุงอยุธยาตอนปลายนั้นเพราะว่ามีลักษณะการใช้อิฐ อิฐแดงอิฐอิฐมอนนะครับพี่น้องนะครับนี่นะครับ นะครับอิฐแดงอิฐมอนนะครับ พระธาตุหนองสามหมื่นนะครับ สันนิษฐานว่าก่อสร้างในช่วงพศสองพัน หนึ่งร้อยถึงสองพัน สองร้อยครับพี่น้องนะครับ ความสูงขององค์พระธาตุก็อยู่ประมาณสี่สิบห้าเมตรจากฐานถึงยอดครับพี่น้องนะครับจากฐานถึงยอดนะครับ นะครับฐานก็นะครับเป็น นะครับ ย่อมุมไม้สิบสองครับพี่น้องนะครับย่อมุมไม้สิบสองนะครับ นะครับเป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัสครับพี่น้องนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ นะครับมีทางขึ้น นะครับทั้งสี่ด้านนะครับพี่น้องครับนี่มีทางขึ้นทั้งทั้งสี่ด้านนะครับ นะครับมีทางขึ้นทั้งสี่ด้านนะครับ นะครับ ข้างในก็นะครับ คาดว่าจะมีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของ พระพุทธเจ้าครับพี่น้องครับเนี่ยพระพุทธเจ้านะครับเนี่ยนะครับไว้ภายในนะครับ แล้วก็มีนะครับ ปูนปูนปั้นนะพุทธรูปนะครับ นะครับ ปางเปิดโลกครับพี่น้องครับนี่ปางเปิดโลกนะครับ นะครับ แล้วก็ปางลำพึงครับพี่น้องนะครับ ปางเปิดโลกแล้วก็ปางลำพึงนะครับ นะครับ นี่ครับพี่น้องพุทธรูปนะครับนี่ นี่คือนี่คือปางลำพึงครับพี่น้องครับนี่ปางลำพึงนะครับ ปางลำพึง